ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาเปิดกาชานะครับ อืม ก็เป็นกาชาที่ จี เอ็ม เขาแจกมาเมื่อวานนะครับ ก็ใบทองเนาะ ยี่สิบ ใบ ใครได้ก็เอามาเปิดกันนะครับ พี่ก็ได้นะครับ พี่ก็เลยจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ว่า จี เอ็ม มันแจกอะไรได้ดีๆสักสักอย่างไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ตัวที่พี่อยากได้ก็จะเป็นมาโก้กับคาเวนดิสนะครับ แค่สองตัวนี้พอ เออ แค่สองตัวนี้ก็พอละ ไม่ขอไปมากกว่านี้เนาะ ยี่สิบ ครั้งนะ ยี่สิบ ตัว เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ที่อยากได้มากที่สุดก็คือมาโก้นั่นแหละ เออ ขอมาโก้อะ จังหวะนี้มาโก้ ไม่ก็รอบาโนก็ได้ เออ สักตัวหนึ่งอะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ยังเป็นไก่อยู่นะ เออ เขาต้องเล่นจากไก่ไปถึงสูงๆครับ ก็แหม ยังไก่เหมือนเดิมนะ ก็ไก่เหมือนเดิม นี่ก็ไก่นะครับ พี่ว่าแม่งให้ตัวเดียวแน่เลย จี เอ็ม เนี่ย ของฟรีไม่ค่อยจะดีหรอกนะทุกคนเนาะ เออ เติมก็ใช่ว่าจะดีนะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เฮ้ย พี่ก็ไม่ได้นับแล้ว เกินไป มึงออกตัวเดียวเลยเหรอ น้องชาย ก็ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปพี่มันก็น่าเบื่อเนาะ อืม หายกันไปนานก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าพี่ก็ไม่ว่างเนาะ ไม่มีเสียงพูดด้วยวะ ขอตัวแจ่มๆสักสักเวลเจ็ดสิบแปดสิบได้ไหมเนี่ย เออ เอ้ย คาเวนดิสมา ดีใจดีใจ เอาเฮ้ย โอ้ หมดแล้ว โอ้เกินไปทุกคน <laughs> ยี่สิบตัวนะครับ ต้องได้คาเวนดิสมาตัวเดียวเอง เวลหกสิบตัวเดียว คิดดูเอาดิ มันก็ดีนะ มันก็เก่งอะนะ เออ แต่ว่ามันแบบ มันก็เกินไปอะ เกินไป เนี่ยนะครับ ก็ จี เอ็ม มันก็ไม่ได้ให้อะไรนี่ ตู้เนี่ยนะ อย่าไปสุ่มเลยนะทุกคนนะ มันแบบ เกินอะ มันไม่ได้หรอก เออ พูดเลย มันไม่ได้ มันเหมือนเป็นหน้าตู้ ตู้หลอกอะ เออ เข้าใจปะ ตั้งแต่มันมาพี่ก็เปิด ไม่ ไม่เคยจะได้อะไรเลยนะ อันนี้กาชาฟรีพี่เปิดไปแล้วนะ ก็ได้เกลือไป โห ช่วงนี้ จี เอ็ม แจกนะ แต่ก็แจกเกลือเหมือนกันนะเนี่ย เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ อยากให้พี่มารีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ก็ว่าจะรีวิวตัวไหนดีก่อนก็ไม่รู้นะ ก็จะมีคาเวนดิสนะครับ แล้วก็ เอส แล้วก็ อี วัน คอปนะครับ แล้วก็เนี่ยไอโรบินอะ เออโรบินอะไรเนี่ย โรบินคริสต์มาสอะ แล้วก็ พลเอกอาโอคิยินะครับ แล้วก็จะเป็น รอ รอภาคอะไรวะสองปีปะ ใช่ปะวะ เกาะฟองสบู่อะ เออ ก็นามิ บิกินี่เนาะ ก็หมดแล้วแหละเนาะ ตัวที่พี่อยากจะรีวิวก็จะมีแค่นี้แหละ เออ ใครใครเสนออะไรอยากให้พี่รีวิวตัวอะไรก่อนก็บอกได้นะครับ อืม ตัวที่พี่มีอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ เออ ไปแล้วนะ เกลือนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเปิดนะสามเพจอะสำหรับวันนี้พี่ไปละ บ๊ายบาย